วันนี้ฤกษ์งามยามดีจะมาเดินดูตลาดต้นไม้ที่จตุจักรนี่เป็นครั้งแรกนะจนไม่เคยมาเดินตลาดต้นไม้ที่จตุจักรมาก่อนเลยน้องสวยมาก อุ๊ยอุ๊ยหนูหนูอยากไปด้วย <laughs> ต้องเอาน้องกลับบ้านแล้วป่ะ แม่
ว่า
เยอะแล้วนะ
ยังไม่ถึงพันเลยหนูเอ้ย
เธอฉันต้องพอแล้วไหมฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อต้นไม้เยอะแยะขนาดนั้นนะ ฮัลโหลทุกคนค่ะ
เย้
วันนี้ฤกษ์งามยามดีต้นไม้ตายหมดห้อง <laughs> ต้นไม้ที่คอนโดที่เคยปลูกไปทำคอนเทนต์นะคะตอนนี้น้องเหี่ยวแห้งแบบใกล้สิ้นชีพแล้วเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลอย่างดีถามว่าแล้วเราก็คือฟื้นฟูเหรอซื้อต้นใหม่ <laughs> อะไรวะเนี่ย
ซื้อให้มันเยอะกว่าเดิม
เดี๋ยวจะพยายามกลับไปซ่อมแซมน้องแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเดินดูตลาดต้นไม้ที่จตุจักรก่อนค่ะเผื่อว่าจะมีต้นอะไรใหม่ๆต้นอะไรสวยๆไปเพิ่มเติมหาเพื่อนไปให้น้องน้องจะได้แบบเฮ้ยมีความสดชื่นเพราะฉะนั้นนะคะนี่เป็นครั้งแรกนะจนไม่เคยมาเดินตลาดต้นไม้ที่จตุจักรมาก่อนเลยแต่ก็อยากจะมาดูว่าต้นไม้ที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนเป็นอะไรยังไงสวยหรือเปล่าอยากซื้ออยากอยากซื้อเพิ่มสักประมาณแบบ สองต้นแล้วกันอะเพราะว่าต้นเก่าๆมันก็มีอยู่แล้วด้วยเออแล้วก็เดี๋ยวจะตามหาไม้ค้ำไม้ค้ำเพราะว่าต้นยางอินเดียสูงมากตอนนี้น้องสูงมากสูงแบบจะถึงเพดานอยู่แล้วพอสูงมากไม่มีไม้ ยึดน้องก็โอนเอ็นแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงนี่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  กระถางก็มาแต่กระถางเยอะแล้วไม่เอาเนาะ ไม่รู้อะไป
ไม่รู้
ไม่รู้
ดูก่อน
เหมือนกันไปดูก่อน
ไปดูกัน
ไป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 ดูกันไปดูกัน เห็นดอกไม้สีๆแล้วแบบอยากถ่ายรูปดอกไม้ส่งให้พ่อว่าพ่อจะได้เอาไปเป็นแบบสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร <laughs> ครบสีเลย ใช่เพราะว่าเคยไปกินข้าวกับพ่อที่ร้านอาหารนี่เมาเมาเมาพ่อแล้วหนึ่งแล้วที่ร้านนั้นน่ะมีต้นไม้เยอะช่วงนั้นเป็นช่วงคริสต์มาสนางพุ่งหัวเข้าไปที่ดงต้นคริสต์มาสสีแดงค่ะแล้วก็บอกว่าอุ้ยป้าทำอะไรป้าชอบเหรอป้าบอกนี่ไงพอดีเลยพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะได้ส่งสวัสดีวันอาทิตย์กว่า แล้ววันต่อไปวันอาทิตย์อ่ะส่งจริงๆค่ะ
จริง
เธอดูคนนี้สวยมากอุ้ยนี่กุหลาบอะไรคะ
กุหลาบของญี่ปุ่นครับผม
กุหลาบของญี่ปุ่นอุ้ยสวยแล้วหนูไปเลี้ยงมันจะตายไหมอ่ะ
ลองลองดมกลิ่นดูฮะ
อุ้ย เฮ้ยมันหอมไม่เหมือนกุหลาบปกติ
อ่า
เฮ้ยหอมอย่างกับน้ำหอมอ่ะแป้งแป้งหอมไม่ใช่กลิ่นกุหลาบทั่วไปเธอ
ทำไมสวยจังอะ
น้องสวยมาก อุ้ยหนูหนูอยากไปด้วย <laughs> ต้องเอาน้องกลับบ้านแล้วป่ะ
ไปได้
โอ้อยากไปด้วยเหรอคะ เอาไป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 โอ้ยน้องอยากไปด้วยปะวะแต่ว่า
เดี๋ยวนะ ว้าย
ระเบียงที่บ้านแดดแรงมากหนูต้องสู้นะคะคือมันมีคนอยู่ก่อนแล้วแล้วเขาไม่รอดนะคะ เฮ้ยหอมมากจริงอะเท่าเท่าไหร่นะคะ สองร้อยเครื่องมาดมกลิ่น กลิ่นไม่เหมือนกุหลาบดมกลิ่นดู
หอม แป้งแป้งเนาะหอมหอม
เออแป้งแป้งหอมหอมมากกลิ่นเป็นแป้งแป้งหอมหอมมากอุ้ยหนูเอา
หอมเลยหอมเลย อ้าว
อ้าว
ยินดีด้วยลูก
อ้าว
เกิดขึ้นเร็วมาก
เกิดขึ้นเร็วมากมันเกิดขึ้นแล้วเหรอ
ยังยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะนาย
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
แต่ฝากฝากก่อนเนาะเดี๋ยว
แต่ฝากเออเดี๋ยวหนูกลับมาเอา
ได้ได้ ต้องขอดมก่อนที่เขาจะจากไป
อ๋อ
อ๋อ
คือให้อยู่ในความทรงจำว่า
นี่เดี๋ยวหนูจะดมเผื่อทุกวันเลยค่ะ
อืม
ขิงทำไมก่อน
หนูอยากกินส้ม
อันนี้เหรอ เคยกินหรือเปล่า
ใช่ หน้าออฟฟิศหนูกินประจำ
เฟื่องเอาอีกแล้วนะ
หนูชอบกินมาก
ไอ้เฟื่องมึงกินไม่หยุดเลยนะ ประเด็นคือมีต้นส้มอยู่แล้วเป็นส้มคำคอร์ดคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ส้มจี๊ดอันนี้ส้มจี๊ดตาย
<chuckles> ยังไงนะ
ตายแบบดูมีวี่แววจะฟื้นฟูได้ก็เลยชั่งใจว่าจะเอาคนใหม่ไปเป็นเพื่อนหรือ
จะปล่อยให้ตายไปเลย
จะปล่อยให้ตายแล้วทิ้งเลยแล้วเอาคนใหม่เข้าไปแทนที่อุ๊ย แต่น้องเขายังไม่ตายดีไงนึกออกไหม อุ้ยต้นนี้ดีกว่า เอาต้นนี้ดีกว่าคนนี้เขาเป็นพุ่มๆน่ารักดีแล้วเขาก็มีลูกที่มันอยู่อยู่แล้วแบบสีเขียวสีส้มเออเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะเป็นสีส้มน่ารักนึกออกปะที่ห้องเราพอดี สวยมาก อุ้ยต้นพริกน่ารักเวอร์อุ้ยขอเพิ่มได้เปล่าสองต้นละกันอะอุ้ยขอเพิ่มได้เปล่ามันโดนแดดแบบเปรี้ยงๆได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แต่ว่าต้องรดน้ำกินได้ไหมคะ
ได้ ได้กินได้สิคะเอาชิมได้เลยนะเด็ดเลย แม่ท้า
แม่เราต้องอย่าวู่วามเราไม่ต้องรับคำท้าทุกคนตรงเนี้ยนี่หนูเอาไปทำกับข้าวได้ด้วยเหรอ
น้ำ ได้ไปทำได้ไปแต่งจานก็ได้อย่างที่บอกว่าไปแต่งจานก็ได้แต่เนี่ยดอกมันจะสวยมากดอกจะสีม่วง
เออแต่งจานเนาะ หนู หนูสมมติว่าหนูมีกระถางใหญ่แล้วหนูเอามันไปแบบรวมกันได้ไหมหรือว่าได้ใช่ไหมไปให้มันจะได้เป็นพุ่งๆสวยดี
ได้ ได้ อืม เอาไปเถอะหายาก
ดูสิ น่ารักป่ะ เอาคนนี้เธอฉันต้องพอแล้วไหมฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อต้นไม้เยอะแยะขนาดนั้นนะ โอ้ยดูสิต้นเขาเป็นแบบกลมๆสวยเอาคนนี้ดีกว่าเนาะ
ดีไหมคะ
อืมอันนี้พุ่มสวย
นี่อันนี้น่ารักเวอร์มันมีดอกด้วยเห็นป้ามีดอกสีม่วงๆนะ โดนแดดแรงๆได้ใช่ปะคะ แล้วต้องรดน้ำยังไงคะวันละครั้งไม่ต้องแฉะมากโอเค
เอา
เอาสามคนนี้ น่ารัก เอออันนี้อันนี้อันนี้เท่าคนนี้เท่าไหร่คะ
กดจาก อันนี้สามร้อย
อันนี้สามร้อยไปพร้อมกระถางไหมคะ
ได้ค่ะให้น้อง
เอาคนนี้เนาะเอาคนนี้
เอาคนนี้นะคะ
เอาคนนี้ต้องไปสู้
อันนี้ก็สวยอันนี้มันจะเป็นเห็นปะล่ะ แข็งแรงอยู่ มีรากแล้ว
มีรากยัง
นี่ไง
เอาดีไหม
ดีค่ะ
คอม
ดีค่ะ
เชีย แม่
ว่า
เยอะแล้วนะ
ยังไม่ถึงพันเลยหนูเอ้ย
นี่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเยอะขนาดนี้เลยนะ นัวสองต้นพอน่ะ
ไหนไหนบอกท่านผู้ชมหน่อย ร้านนี้เราโดน
อย่ามา มาได้มาได้เราได้ต้นปะการังสีชมพูมา พร้อมกระถางนะคะไอคนนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วไปตั้งเลยสวยๆแล้วก็คนนี้เป็นต้นพริกต้นพริกสามต้นพริกเจ็ดสีแล้วก็ได้กุหลาบอีกสอง
แย่ กุหลาบอีกสองต้น
รวมเป็นหนึ่งพันถ้วน สองต้นแล้วกันอะ แม่
ว่า
ไม่รู้แม่กับหนูเนี่ยใครมั่วราคากว่ากันเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้กันเดี๋ยวนับก่อน
โอ้ ต้นนี้สวยมาก โอ้แล้วมันออกดอกเก่งขนาดนั้นน่ะ โอ้เต็มเลยอ่ะ เธอคนนี้ก็สวยว่ะขออีกหนึ่งคนได้ไหมสองต้นละกันอะสองต้นละกันอะไม่น่าซื้อคนเล็กๆเลยนะคืนได้ไหม นี่หอม คนนี้หอมคนนี้หอมแบบหอมกลิ่นกุหลาบไหนซิคนสวยชื่ออะไรเราอะ just magic มีมนต์จริงๆเธอดู ทุกคน ต้องรดทุกวันไม่เช้ามากได้ไหม
ไม่ควรสายอะค่ะพี่เจิน
อุ้ยมันจะลำบากตรงนี้แหละไม่น่าดอกไม้ตายหมดเลย เอาได้ไหม ต้นเดียวต้นเดียวต้นเดียวแต่คนนั้นสวยนะ แล้วคนนั้นชื่ออะไรชิวิชิรี่ คนนี้ก็สวย เอาคนนี้ไม่หอมนะแต่ว่าคนนี้สีสวยมากเลย ทำยังไงดีอะ ต้นเดียวเหรอ
ถ้าจะเอาเลือกได้หนึ่งต้น
ใช่ไหม
เอาต้นนู้นอ่า
อืม
โอเค
นี่เดี๋ยวซื้อดินร้านนี้ดีกว่า
พอกระหลาบหินเขาจะไม้ไม้อวบน้ำเป็นไม้เอาเอาดินแห้ง
อ๋อกุหลาบหินเอาดินแห้งๆที่อยู่ที่บ้านนะเป็นกุหลาบหินตายหมดตายหมด แห้งๆเลยแห้งๆนี่ไม่ได้หมายถึงดินหมายถึงต้น หนูฝากไว้ก่อนนะแล้วหนูวนรถมารับ
ๆได้จ้ะ ได้
กับคอนโดด้วยกันไหม <laughs> เดี๋ยวทั้งหมดนี้จะไปจัดตกแต่งที่คอนโดกันไป เอาปะการังออกมาดีกว่า อดทนนะหนู ไม่เป็นไร กลับ
The next day.
โอเคทุกคน หลังจากที่ไปซื้อต้นไม้ใช่ไหมนี่ก็คืออีกหนึ่งวัน เดี๋ยววันนี้จะมาจัดระเบียบน้องเอาน้องลงกระถางให้สวยงามแล้วก็วางให้อย่างถูกต้องนะ ด้วยความที่ระเบียงเราแบบ แดดแรง <laughs> บอกแล้วว่าใครจะอยู่กับเราอ่ะต้องสู้ ก็มีน้องบางคนที่สู้ไม่ไหวได้ทำการยอมแพ้ไปแล้วอ่ะประมาณนึงเดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าอะไรเป็นยังไงนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวดู อันนี้คือน้องต้นส้มคนใหม่ของเราใช่ไหมส่วนคนนี้ก็คือพริกที่มาใหม่ อันนี้ตั้งตั้งไว้ก่อนเนอะยังไม่ได้ลงกระถาง ส่วนคนนี้ค่ะ อดีตเป็นน้องกุหลาบสีขาวที่แบบสวยมาก คือได้ตัดแต่งแล้วก็พยายามจะแก้ไขปัญหาหลายรอบแล้วนะคะ ซึ่งน้องก็อดทนได้ประมาณนี้อ่ะ น่าสงสารเหลือเกิน ทุกคนอยู่กับฉันต้องอดทนนะ อ่ะส่วนคนนี้นะคะก็สวย คนนี้เขาอยู่ได้เขาชอบแดดเธอ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนนี้จะลงกระถางอันนี้ให้สวยงามเรียบร้อย เชื่อว่าตอนนี้รากน่าจะยึดลงไปแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าจะแกะยังไงได้นะคะ ส่วนมานุก้าข้างในนั้นก็โอเค เอ่มอาศัยเงาจากพี่ๆเขาก็เลยอยู่รอดพ้นมาได้นะ โอเคอยู่ ส่วนปะการังคนนี้ค่ะ คนขายคุณแม่เขาบอกว่าชอบแดดมาก เอาแดดไปเลยจ้ะตอนเช้าที่ระเบียงแดดจัดมากนะเธอ อ่ะมาต่อที่ฝั่งนี้นะคะ <laughs> สภาพน้องกุหลาบหินของฉันก็คือ แห้งมากดูสิ แห้งไม่ไหว ดูน้องส้ม ส้มคนนี้เป็นความขอดนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนส้มจี๊ด เขาจะเป็นลูกส้มแบบนี้ กินได้เลยทั้งเปลือกไม่เหมือนส้มจี๊ด ตอนมาน้องอยู่กับเรามาประมาณเกือบปีเหมือนกันนะ สวยๆอยู่ดีๆ พอเข้าหน้าหนาวเท่านั้นแหละ น้องแห้งเลยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับน้องเหมือนกันนะคะ แต่แอบเห็นน้องมีการแตก ใบนิดหน่อยมาใหม่ ก็เลยคิดว่าหรือน้องจะสู้ เดี๋ยวจะลองตัดแต่งกิ่ง แห้งๆออกแล้วก็ลองเติมดินสักนิดหน่อยไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไงกับน้องคนนี้เหมือนกันนะและนี่ค่ะทุกคนด้วยความแดดแรง ดูสิแผดเผา น้องคนที่หอมๆมาค่ะภายในวันเดียว น้องก็คือสู่ขิดก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวจะเอ่อลงกระถางให้สวยงามแล้วก็ตัดออกเพราะยังไงเราต้องตัดดอกออกอยู่แล้วแล้วก็รออย่างมีความหวังให้น้องเนี่ยแตกดอกออกมาใหม่นะคะเพราะตอนนี้น้อง สู่ขิดไปแล้วค่ะก็เอาขอให้ส่งต่อความหวังให้กับน้องคนนี้กับน้องคนนี้แล้วกันนะคาดหวังว่าต่อไปจะเติบโตอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะ จัดการเอาลงกระถางที่สวยงามแล้วก็จัดแต่ง น้องๆทั้งหมดนี้เปลี่ยนดินนะคะ เอาใจช่วยน้องๆขอให้น้องๆอดทนและต่อสู้อยู่รอดปลอดภัยด้วยเธอจ้ะ ไปเริ่มเลย ทำไมฉันไม่เอาพริกออกมาก่อนหนู หนูหลบก่อนนะลูก มันก็บอกว่า กูก็ไม่อยากอยู่ตรงนี้หรอกปะโถ โอ้ย โอดโอยมาก ที่ก็แคบ ทุกคน โอ้ยสภาพกว่าจะเสร็จนานเหมือนกันนะคะเล่นเอาฟ้ามืดแล้วดูสภาพ <laughs> คือตอนนี้เสร็จแล้วค่ะสวยงาม แวบๆแวบๆแล้วกันนะเพราะว่ามันมืดแล้วคิดว่าทุกคนก็จะมองไม่เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารีวิวให้ดูกันละกันนะว่าสวนใหม่ริมระเบียงของเจนมันเป็นยังไง โอ้ยเหนื่อยไป พักก่อน
The next day.
ทุกคนคะเกิดโศกนาฏกรรมเช้านี้ค่ะ <laughs> น้องไม่สู้เลยคือตรงเนี้ยระเบียงตรงเนี้ยแดดฆาตกรรมได้แรงมากก็โอเคให้กำลังใจน้องกันด้วยนะตรงนี้นะทั้งน้องกุหลาบแล้วก็น้องเจินด้วยว่ารอบนี้จะรอดไหมเดี๋ยวก็เจินจะตัดออกนะคะแล้วก็รดน้ำหวังว่าน้องจะงอกขึ้นมาใหม่เดี๋ยวให้น้องปรับตัวกันสักนิดนึงก็แล้วกันเนาะ สู้ๆนะพวกเธอลูกสาวหนูต้องอยู่ให้ได้ ให้กำลังใจกันด้วยละกันนะสำหรับต้นไม้ล็อตนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมแต่ขอตัดน้องแป๊บนึงนะ โอเค เสร็จสิ้นแล้วสวนใหม่ รอดไหม ตรงเนี้ย หัวเนี่ย ผมเนี่ย อยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจินและน้องๆ บนระเบียงของเจินด้วยนะคะ ขอให้น้องอยู่รอดปลอดภัยและขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ